แล้วไม่มีคนมีคุโรเลยเหรอ
เอาจริงไหมเนี่ยผมจะ stream ในแค่ไอแอปแดงได้แค่แบบว่าชั่วโมงเดียวแล้วมันก็กลับมาแดงแป๊บเดียว ไม่หนุกเลย
เขาบอก
เฟสเฟสเฟสก็
ฮะ ฮะ หาคนอื่นวางระเบิดเถอะ แล้วเมื่อกี้มันหันหน้าได้กูว่าหา ตรงนี้
บนบนบนมีตัวหนึ่ง
อุ้ยร้อยยี่สิบครบ ครบข้างล่าง
เราจะไม่หลบความจริงไงวะ
กริบ นี่ฝึกมาแต่บ้านเลยนะ
เก่งมากเลยครับอ้วน
เฮ้ยใครว่ากูอ้วนวะ
<laughs>
ผมไม่ได้อ้วนครับผมก็กินเยอะนิดหน่อย
ไม่ได้อ้วนครับแค่มีพุงฐาน
ใช่ครับ
แต่อาจจะเยอะหน่อย ไม่ เอฟอะ
อ่ามึงว่าน้องกูเลยวะมึงว่าน้องกูเหรอวะ
พี่พี่กริงพี่ลิงซื้อให้หน่อย
เอาเอาเอา พี่กลิงใครใครใครคือพี่กลิงวะ
ใครใครชื่อพี่กิงไงใครคือพี่กิงไหนอ่าพูด
พี่ลิงเธอซื้อให้หน่อย
เธอเฮียอะไรกูไม่ใช่
<laughs> รั่ว
<laughs> จึงมาเป็นวานิพกปเดจรใช่ปะเห็นไหม <laughs> ใครวานิพกตรงนั้นวะ
ลูกสองลูกสองลูกสอง
พ่อตาปืนโตปะอะไรอย่างงี้วะ โอ้ยไข่เขายิงวะ
พี่พี่แฟนสไปซี่พี่ลิง
ไม่เห็น
อ่ะพี่ไอ้อยู่ที่ไปอ่ะครับ วันนี้พี่คิดอะไรเพิ่นไปไหนนะ
อืม
วันนี้คิดถึงเขาเงี้ย
โอ้เจ็บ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 
อ้าว
<laughs> มาทำมาเฮียอะไรตรงนี้ แล้วเหลือกูคนเดียวมึงบ้าแล้วเนี่ย
ครบเจ็บมากพี่ซ้าย
นั่นนั่นนั่นพี่
พี่มีหมา พี่มีหมาห้องๆนะ
โอ้โห
ไว้ใจอะไรไม่ได้เลยบอกคน
เอ้ยเพิ่งกลับมาเล่นใจเย็นน้อง <laughs> ไอ้เหี้ยแม่งแม่เกลียดกูเลย เอาเอากูมาให้กูเกลียดกูพวกนี้น้อง
เชื่อใจไม่ได้นะคนเนี้ย
เออไม่ไม่กู
อย่าไว้วางใจ
โอ้ไอสัตว์กูก็อยากทำเต็มที่ว่ะถ้าไปเล่นแบบเมื่อก่อนได้กูก็ทำไปแล้วนะน้อง
คือถ้าเป็นจังหวะเมื่อกี้คือต้องเรียบร้อยแล้ว
ก็จริงแต่ถ้าเป็นเมื่อก่อนอะนะ
เก่ง พี่ลิงเอาเวนดอลอะไรมา
อาร์ จี บี อะน้อง
อ๋อขอมังกรหน่อย เลน่าอยู่ไหนวะ เลน่า
ค่ะ
เอาสีน้ำเงินมานะรอบหน้า
เซมาเซ
<laughs> แล้วใครรวยที่สุดวะ
โอ้ตอนนี้
เหี้ยซื้อปืนให้หน่อย
พี่รวยที่สุดละ
โอ้โหไอ้เหี้ยเฮ้ยศูนย์บาทเธอบอกรวยวะ แมงมุมขยุ่มหลังคาตกลกบาตายามหมอง ฮะ
ใช่เหรอวะมันเพลงเดียวกันเหรอ
มาเล่นจัดปะ
เอ้ ยมันยิงของกูออก ใช่ ไม่ต้องเข้า ไปบีดีกว่า เข้าบีเข้าบีเข้าบีมาเลยเข้าบีมาเลย
อืมผักคุณทำเหี้ยอะไรล่ะ
ตาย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 
อุ้ยโหอีกแล้ว เกินได้เปล่า ไม่เสียงกลัวเกินได้เปล่าเนี่ย
อุ้ยปืนใครอะอีเด้ง
เพิ่งเพิ่ง
ออฟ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 
เพิ่ง
กูทำอะไรกูไม่ได้อะไรควายคิวอะยกเว้นปืนเนี่ย
<laughs>
นี่อะรับเลย
แล้วเปิดอติมาจังหวะนี้ครับเรียบร้อยฮะแหม
โอ
เนี่ยไม่พูดกับเขาบ้างว่าทำไม่ได้อะไม่ได้ไม่พูดกับเขาบ้างไอ้เหี้ยที่กูพูดอะกูงงใจอย่างเว้ย
้ รู้สึกผิดหวังมากเลย
<laughs>
<laughs>
นี่ถ้ากูไม่พูด
ผมไว้วางใจคุณอะแต่คุณทำไม่ได้อะ
อย่าไปคิดอะไรมากครับ
ขอโทษได้ไหม
เมื่อกี้ผมก็โดนนะ
ขอโทษได้ไหม ผมพยายามแล้วอ่ะมันจริงไม่โดนอ่ะ
ผมรู้ ตอนนี้ผมรู้สึกน้อยมากเลยอะที่ผมไว้ใจคุณแล้วคุณทำไม่ได้